สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณ ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์กระไหล่ทองค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปสองเท่าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ แล้วก็ขอดูรูปภาพที่ชัดเจนเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ